สวัสดีชาว Deduck ผู้รักการดูหนังทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังไตรภาคกันครับ ทุกท่านนึกถึงเรื่องอะไรกันบ้างครับ สำหรับผมนะครับหนึ่งในหนังไตรภาคที่เป็นภาพยนตร์สุดประทับใจนะครับ ก็คงจะเป็นภาพยนตร์ไตรภาคชุดอัศวินรัตติกาล หรือว่าแบทแมนของฉบับ Christopher Nolan นะครับ จะพูดถึงเรื่องย่อหรือว่ารีวิวเนี่ยผมก็คงคิดว่าจะมีหลายๆคนอาจจะปิดคลิปของผม หรือว่าอาจจะไปหารีวิวจากช่องอื่นดูก่อนแน่ๆเลย เพราะคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะไม่มีใครไม่รู้จักแบทแมน แต่ในวันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องเหตุผลครับว่าทำไมแบทแมนของ Christopher Nolan ครับถึงได้เป็นผลงานที่มีคนพูดถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้ว สิบห้า ปีด้วยกันโนแลนนะครับใช้เวทมนต์อะไรที่ทำให้ผลงานของเขานะครับกลายเป็นผลงานที่พูดถึงได้มากขนาดนี้ สิ่งแรกนะครับที่ผุดขึ้นมาในหัวของผมเลยก็คือเรื่องของภาษีครับจากฐานแฟนคลับดั้งเดิมของการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่อย่างแบทแมนของ ดี ซี ที่เริ่มปรากฏตัวครั้งแรกนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และหลังจากนั้นนะครับก็ได้กลายมาเป็นฉบับภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยระยะเวลานะครับเพียงอันน้อยนิดเท่านั้นแบทแมนกลับเติบโตและมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นนะครับแบทแมนจึงเป็นชื่อที่อย่างน้อยๆ คนในยุคสมัยนั้นจะต้องคุ้นหูอย่างแน่นอน หลังจากที่ระยะเวลาผ่านไป เจ็ดสิบหก ปีครับ นับจากแบทแมนถือกำเนิดขึ้น ในที่สุดครับปี สองพันห้า ผู้กำกับเลือดใหม่อย่าง Christopher Nolan นะครับที่มีสไตล์การเล่าเรื่องเป็นแบบแผนของตัวเอง ได้มาจับผลงานที่มีภาษีดีอย่างแบทแมนจึงทำให้แบทแมนฉบับของ Christopher Nolan ณตอนนั้นเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก และในที่สุดนะครับเขาก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าแบทแมนในแบบฉบับของเขาคู่ควรกับการพูดถึงมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือนักแสดงคนใดก็ตามนะครับที่จะมีผลงานที่ใกล้เคียงหรืออ้างอิงเรื่องราวที่โนแลนได้เล่าไปเกี่ยวกับแบทแมนนั้น จะต้องถูกนำมาเปรียบเทียบอยู่เป็นประจำ ยกตัวอย่างเช่น ผลงานเรื่องล่าสุดอย่างโจ๊กเกอร์ที่มีนักแสดงนำโดยวอคินฟินิกซ์โดยก่อนเข้าฉายนะครับได้มีการตั้งข้อสังเกตกันเป็นอย่างมากว่าจะสามารถสู้กับความสุดยอดของโจ๊กเกอร์ฉบับฮีทเลเจอร์ได้หรือเปล่า รวมไปถึงบุรุษชุดค้างคาวคนล่าสุดอย่างเบน เอฟเฟล็กที่ฝากผลงานไว้อย่าง Batman วี เอส Superman หรือจะเข้าไปร่วมแจมใน Suicide Squad หรือบทบาทผู้ก่อตั้งทีม Justice League แต่ก็ยังไม่พอครับที่จะลบภาพจำของคริสเตียนเบลในชุดค้างคาวได้ และสาเหตุสำคัญก็คงเป็นเรื่องของยุคสมัยครับ โนแลนเคยพูดเอาไว้ในการให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนั้นมันเป็นการทำหนังแบบตามใจตัวเองมากที่สุด สิทธิพิเศษและเวลาอันมีค่าในการทำหนังปัจจุบัน มันไม่ได้รับการยอมรับอีกต่อไป ผมว่านั่นเป็นครั้งสุดท้ายละมั้งที่ทุกคนสามารถเข้าไปคุยกับสตูดิโอได้ เพราะตารางปัจจุบันที่ปล่อยหนังออกมานั้นมันค่อนข้างกดดันมากที่จะส่งต่อให้คนอื่นยิ่งมาทำต่อนั้นยิ่งแล้วใหญ่เลย แต่ความคิดสร้างสรรค์มันก็เป็นข้อได้เปรียบเช่นกัน ฉะนั้นผมจึงได้สิทธิพิเศษ และมีข้อได้เปรียบมากๆที่จะสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ ขึ้นมาพร้อมกับการนำครอบครัวของผมกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง ถ้าหากเราลองนึกถึงความกดดันและความคิดสร้างสรรค์ที่โนแลนมีเวลาให้กับผลงานเรื่องแบทแมน ก็จะมีเหตุผลและมีน้ำหนักมากพอนะครับ เพราะว่าแบทแมนของ Christopher Nolan ใช้เวลากว่า เจ็ด ปี ถึงจะออกมาครบ สาม ภาค แต่ว่าหนังของเบนนะครับกลับออกมาทุกๆปีหรือครึ่งปี ซึ่งเมื่อเทียบระยะเวลากันแล้วก็ครึ่งต่อครึ่งกันเลยทีเดียว ถ้าถามว่าตลอด เจ็ด ปีโนแลนทุ่มเทให้กับผลงานเรื่องแบทแมนของสุดยอดไตรภาคที่ผมพูดถึงอยู่หรือเปล่า เปล่าเลยครับ ระหว่าง เจ็ด ปีนี้โนแลนถูกคั่นด้วยหนังเรื่องอื่นๆของเขาอยู่เสมอ โดยเริ่มจาก Batman Begins ปี สองพันห้า จากนั้นก็พักไปทำเรื่อง The Prestige ฉายในปี สองพันหก ซึ่งเป็นหนังที่เอาโลกของนักมายากลครับเข้ามาอยู่ในใจผมได้อย่างถึงที่สุดเลย ถัดไปก็กลับมาทำ The Dark Knight ในปี สองพันแปด แล้วพักกลับไปทำ Inception ต่อในปี สองพันสิบ แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นที่กล่าวถึงแบบความเทพของโลกที่เอามาเล่าให้ใครฟังก็บอกว่าบ้าหรือเปล่านะครับของการจารกรรมความฝันแบบฝันซ้อนฝัน จนมาถึงการปิดฉากไตรภาคของ The Dark Knight Rises ในปี สองพันสิบสอง ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในตัวเขานะครับที่มีต่อผลงานแต่ละเรื่องเป็นอย่างมาก ทำให้โนแลนนะครับมีเวลามากพอที่จะเตรียมพร้อมหาไอเดียหรือลองอะไรใหม่ๆ ก่อนที่จะเริ่มเล่าแบทแมนในแต่ละภาค ซึ่งมันก็เหมือนกับที่เขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขามีอิสระในการทำหนังเป็นอย่างมาก และในไตรภาคชุดอัศวินรัตติกาลผมนะครับชอบ The Dark Knight มากที่สุดเลยครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องนะครับที่ไม่ว่าผมจะเปิดดูกี่ครั้ง ก็ไม่เคยรู้สึกเบื่อเลย ไม่ใช่เพียง The Dark Knight เท่านั้นนะครับ เรื่องอื่นๆของโนแลนที่ได้สร้างสรรค์เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเปิดดูกี่ครั้งก็ตาม เราก็จะรู้สึกเหมือนดูครั้งแรกอยู่เสมอ และนี่นะครับคงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้ผมรู้สึกชื่นชอบผลงานของ Christopher Nolan เป็นอย่างมาก ในฐานะของผู้ที่เล่าเรื่องได้อย่างสมบูรณ์แบบในแนวทางที่เป็นของตัวเอง โดยที่ไม่ลืมศิลปะและความสนุกในเวลาเดียวกัน และสำหรับทุกท่านล่ะครับ หนังไตรภาคในดวงใจของคุณคือเรื่องอะไร คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ ผมจะรออ่าน หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Deduck Channel เอาไว้ด้วย ฝาก Fanpages Deduck Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description หนังไม่มีทางสมบูรณ์ได้ หากปราศจากคนดู แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Ah. Ah. Never start with the head. The victim gets all fuzzy. He can't feel the neck. See? Killing is making a choice. Where are they? Choose between one life or the other. Your friend, the district attorney, or his blushing bride-to-be. You have